สวัสดีครับน้านะครับวันนี้ก็ผมน้าโรจน์นะครับ อยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ กับ สาย PE นะครับ Roj Fishing นะครับ แล้วก็สายฟลูโอคาร์บอน 100% นะครับ Roj Fishing ทีนี้นะปัญหาก็คือว่า <laughs> นะวันนี้ที่เราทำวิดีโอพิเศษนี้ขึ้นมาก็คือสำหรับลูกค้าที่ ยังถัก shock lead ด้วยมือ ยังไม่คล่องหรือยังไม่เป็นนะว่างั้นเถอะนะฮะ หรือถักแล้วถักได้แล้ว ปรากฏว่าไปตกปลาจริงๆครับ มันขาดมันหลุด ส่วนใหญ่จะหลุดเยอะว่าขาดแต่ไม่ขาดหรอก นะฮะส่วนใหญ่จะหลุดนอกจากว่าถักด้วยบ๊อบบิน นะฮะอย่างบ๊อบบินที่เรารู้จักกันก็คือบ๊อบบินหน้าตาเป็นแบบนี้นะแต่บางท่านไม่มีไง นะอย่างบ๊อบบินเนี่ยเคยเห็นน้าโรจน์สอนถักไปอยู่แล้วเนาะอันนี้อยู่ปึ๊กเลยแน่นอน แต่ทีนี้ถ้าถักด้วยมือมันจะมีพวกเขาเรียกว่าเงื่อน5 วิเงื่อน10 วิอะไรก็แล้วแต่ นะฮะที่ใช้ตัวนู้นมาคล้องตัวนี้แล้วก็พัน อะไรก็แล้วแต่ที่เคยทำกันมาในส่วนใหญ่มันก็ใช้งานได้จริงอยู่ระดับหนึ่ง แต่มัน รับแรงดึงได้ไม่มากพอเอาพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าผูกคนเดียวไง ปากกัดตีนถีบใช่ไหมปากกัดตีนถีบ วันนี้อ่ะเดี๋ยวเรา จะลองโอ้โหเมื่อกี้ผมดึงสายจมเลยดู <laughs> นะเดี๋ยวนี้เราจะลอง เอาสาย PE นี่แหละกับสายฟลูโอคาร์บอน ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงเพราะกลัวกล้องมองไม่เห็นแต่จริงๆท่านทำอย่างนี้ได้ตั้งแต่เส้นเล็ก ไปจนถึง PE 10ของเราก็ได้ ลองใช้วิธีนี้ดูนะฮะเดี๋ยวให้กล้องดึงมาที่มือดูแล้วกันว่าเราทำยังไงกันแต่ว่าถ้ามีสองคนได้ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาดึงเราดึงให้ดูเราดึงโหดมากนะฮะ เพราะว่าบางคนบอกอ้าวอย่างนี้แล้วผมอยู่คนเดียวทำไงก็อาจจะ ใช้เพื่อนข้างๆหรืออะไรก็ได้นะนักตกปลาเนาะขั้นแรกนะครับก็หยิบสาย PE ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จับมันงอแบบนี้ มับ นะครับ นะฮะจริงๆแล้วถ้าเราทำคนเดียวไม่ได้ก็เรียกเพื่อนๆมาช่วยหน่อย นะบอกนี่มาช่วยผมนิดนึงอ่ะจับแบบนี้แล้วกันอย่างนี้ก็ได้อ่ะปุ๊บ หมุนไปจ้ะ
1
หมุนแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับ
2
3 4 5
อ่ะ
หักแล้วบ่
เอา6แล้วกันเอาเนี่ยเลข6เนี่ยแหละ แล้วก็ทำตัวนี้
100 รู
รูเล็กจังเลย เอาร้อยไป
นะครับ
แล้วก็ค่อยๆดึงครับไม่ต้องรีบฮะ ดึงเอามือขวางไว้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะ รูดลงมาในตรงนี้ซะก่อน นิ่มๆนิ้วหน่อย แวบนะโอเค ทีนี้เราก็ ดึงแบบนี้ครับดึงสายเมนเลยครับ เห็นไหมฮะดึงสายเมนนะไอ้สายตรงนี้เราไม่ต้องยุ่งมันนะเราไม่ต้องยุ่งมัน เอาค่อยๆดึงนี่แหละเนียนๆ มันจะเรียงตัวให้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะจะเรียงตัวเป็นเกลียว ซ้อนขึ้นมา6ชั้นที่เราม้วนไว้เนาะ เนี่ยแค่นี้ครับคุณผู้ชมแต่อย่าลืม ไม่ต้องไปถักล็อกอะไรนั้นนะฮะ ไม่ต้องไปถักล็อก2ชั้นอะไรนะ ซ้ายทีขวาทีใช่ไหมหรืออะไรนะ บนๆล่างๆซ้ายขวาซ้ายขวา นี่ ไอ้สัตว์มีมุกแป๊กด้วย ได้รับมุกด้วยนะ อันนี้ครับไฟครับเผาสายเมนเข้าไปครับ
ครับไซเมน
นี่จี้มันเข้าไปอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนสายนี้ก็ตัดก็ได้ตัดชิดๆเลยก็ได้ มันก็จะสะดุดปลายไกลนิดๆนะเพราะว่าธรรมดาเราไม่ได้ใช้วับบินนะฮะโอ้โหสายน้ำร้อนเหนียวจริงเลย หรือว่ากรรไกรที่เธอวะ นะครับ แล้วเราก็จะได้การถักนี่ที่เห็นมันใหญ่เพราะว่าสายเราเป็น PE 8นะจ๊ะ8นะมันก็เลยดูไม่สมดุลกับช็อคเท่าไหร่แต่ว่ากลัวกล้องไม่เห็นไง นะ โอเคนะสำหรับ การ ถัก shock lead หรือว่าถักสาย PE ไปติดกับ shock lead หรือฟลูโอคาร์บอนนะฮะ แบบชนิดที่เรียกได้ว่า ง่ายด้วยแข็งแรงด้วย ใคร ดูไม่ทันก็ไปใหม่ไปดูใหม่แล้วกันนะที่จริงมันไม่ได้ยากหรอกก็แค่วนๆหมุนๆดึงๆนะครับแต่สำหรับใครที่มี shock lead แล้วมี PE แล้วก็มี ไอ้เจ้าตัวนี้แล้วนะฮะ นี่ที่เราเรียกว่าบ๊อบบินนะฮะซื้อได้ตามร้านน้าโรจน์นะ ชีวิตก็จะดีๆง่ายขึ้นเราเคยทำมาให้แล้วนะฮะในวิดีโอว่าถักด้วยบ๊อบบินมันก็เร็วแหละ หมุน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 นะแล้วก็แน่นปักเลยแต่แค่นี้ผมบอกเลย แค่นี้ก็ดึงก็สะใจแล้วนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันจะสุดปลายไกด์ ตรง tip top อะนิดนึง นิดนึงแค่นั้นเองนะฮะแต่นี่ด้วยความเป็น P8 นะที่เราถัก P8 นี่ P8 มันก็ รูไกด์บนมันใหญ่ใช่ไหมมันก็ออกได้แต่ว่าถ้าเป็นสายเล็กมันก็จะ เป็นปมนิดเดียวนะฝากเอาไว้ครับวันนี้ครับเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆว่า ลูกค้าหลายคนถามมาบอกน้าโรจน์ เคยถักแต่สอนใช้บ๊อบบินไม่เคย เห็นถักมือให้ดูเลยนะครับก็เอาไปดูแล้วกันวันนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะซื้อสาย PE นะฮะนึกถึงสาย PE โรจน์ Fishing นะครับแล้วก็สายฟลูโอคาร์บอน 100% Roj Fishing ด้วยวันนี้ไปก่อนครับสั้นๆครับ สวัสดีครับ